ไม่ได้บอกให้เรารักทุกคนนะอย่างที่บอกแต่จงให้เกียรติทุกคนแต่จงรักผู้พี่น้องแสดงว่าความรักมันพิเศษกว่าแตกต่างจากคนทั่วไป มันมีการใส่ใจพิเศษและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงพยายามที่สุดในการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกันในพระกายของพระคริสต์หรือคริสตจักรของพระองค์ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่13ข้อ35นะครับบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายรักกันดังนี้แหละคนทั้งปวงจะได้รู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา พระเยซูเนี่ยอนุญาตให้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามาตัดสินคริสเตียนได้เพื่อให้มองที่ชีวิตคริสเตียนของเราเพื่อที่เขาจะมองถึงเรื่องของข่าวประเสริฐนั้นความรักของพระเยซูนั้นมีผลกับชีวิตของคริสเตียนจริงๆหรือเปล่า พระเยซูไม่ได้บอกว่าพวกเขา ว่าเขาจะรู้จัก พระเยซูไม่ได้บอกว่าพวกเขาจะรู้จักว่าเราเป็นสาวกด้วยการที่คริสเตียนรักพวกเขา พวกเขาจะรู้ว่าเขาเป็นสาวกของพระเยซูเราเป็นสาวกของพระเยซูจากการที่เรารักซึ่งกันและกัน ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะมีคำถามว่าการที่เรารักซึ่งกันและกันมันจะไปมีผลอะไรกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เขาการที่เรารักซึ่งกันและกันมันจะช่วยเขาหยุดข่มเหงเราในทางความคิดหรือทางวาจาได้จริงๆหรอ พี่น้องเคยเห็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆไหมเวลาที่เราเห็นครอบครัวที่แบบอบอุ่นมากๆเนี่ยเราก็อยากจะมีครอบครัวแบบนั้น เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้นเรารู้สึกว่าเขาต้องมีแบบเขาต้องทำบางอย่างที่ถูกต้องแน่นอนนะหรือไม่ก็ทำบางอย่างแบบลงตัวมากๆจึงมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนั้นได้ ในทำนองเดียวกันเวลาที่คนไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยมองมาที่คริสตจักรเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าเรารักกันเขาเห็นว่าเราอบอุ่นเนี่ยเขาคงอยากรู้ว่าคริสเตียนมีอะไรดี ถึงได้รักใหญ่และอบอุ่นได้ และเขาก็จะรู้ได้สัมผัสได้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นสาวกแท้ของพระเยซู ประเด็นถัดไปสั้นๆอย่างรวดเร็วจงยำเกรงพระเจ้า การยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาและเรา ได้รับพระปัญญาจากพระเจ้ามาในการดำเนินชีวิตในทุกด้าน และการที่เรารักพระเจ้านั้นก็ทำให้เรามีความรักที่ล้นออกมาเพื่อที่จะรักผู้อื่นได้ และในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ เปโตรเนี่ยจบเนื้อหาในจดหมายส่วนนี้ด้วยการบอกให้ว่าถวายเกียรติแด่ผู้ปกครองบ้านเมือง แต่เปโตรเนี่ยวกกลับมาที่จุดเริ่มต้นของข้อ 13เนาะ เขาบอกว่าจงยอมเชื่อฟังแต่มาจบลงที่การถวายเกียรติแด่จักรพรรดิสองสิ่งนี้การยอมเชื่อฟังกับการถวายเกียรติแด่จักรพรรดิเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ ในข้อ 13เนี่ยเปโตรพูดถึงเรื่องของการกระทำการยอมเชื่อฟังแต่ในข้อ 17เนี่ยเปโตรได้พูดถึงเรื่องของทัศนคติหรือว่าท่าทีภายใน เราเนี่ยสามารถทำบางอย่างที่จะสวนทางกับความคิด